คู่รักดาราดัง พิสูจน์ให้เห็นรักแท้ หลังดราม่าแต่งงานเร็ว กายรัชชานนท์และฮารุสุประกอบ เป็นคู่รักที่สร้างครอบครัวอบอุ่นมากๆ และมีลูกด้วยกัน 3 คน ท่ามกลางการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลที่เต็มไปด้วยโมเมนต์น่ารักๆ แต่ในช่วงแรกที่แต่งงานกัน ก็เจอดราม่าแต่งงานเร็ว อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักและความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นนั้นยั่งยืน และปัจจุบันถูกยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างที่ดีด้วย กายเล่าเรื่องดราม่าที่ผ่านมา ตอนนั้นมีคนถามว่าแต่งงานเร็วไปไหมอายุ 24 แต่ผมบอกว่าอายุไม่ใช่ตัวกำหนด พร้อมหรือไม่พร้อมสำคัญกว่า ถามไปว่า 30 ปีพอไหม แล้วมีไหมที่คน 30 ยังไม่พร้อม พอเราเชื่อว่าพร้อมแล้ว ก็ทำให้เห็นว่าเราตัดสินใจถูก ฮารุได้กล่าวเสริม ดีใจที่เชื่อในตัวเองและเลือกคนที่ใช่ แม้คนรอบข้างจะบอกว่าไม่ใช่ แต่ขอบคุณสัญชาตญาณตัวเองและขอบคุณพี่กายที่มาถึงจุดนี้ได้ กายกล่าวถึงอนาคตว่า เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เราเคยบอกในวันแรกว่า เราจะทำให้ดีที่สุดในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ